เมื่อเรามองในมิติทางโบราณคดี เมืองหนองหานหลวง หรือเมืองโบราณสกลนครในอดีต มีการค้นพบการตั้งที่อยู่อาศัย ของผู้คนในดินแดนแถบนี้มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ พบภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีอายุอยู่ระหว่าง สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปีจำนวนมาก ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ ต่อเนื่องเข้าสู่ยุคทวารวดี ในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ยุคขอม ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งมีการพบโบราณสถานหลายอย่างที่สอดคล้องกัน เช่น การวางผังเมือง ปราสาทนารายณ์เจงเวง ปราสาทภูเพก จากนั้นได้เปลี่ยนผ่านสู่ยุคล้านช้าง ในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า และเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ จวบจนปัจจุบัน หนองหานหลวง คือชื่อของบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน มีเนื้อที่กว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ เป็นจุดรับน้ำจากลำห้วยกว่า ยี่สิบเอ็ด สาย มีลำน้ำพุง เป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่สุดที่มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาภูพาน ในหนองหานประกอบด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า สามสิบ เกาะ มีเกาะดอนสวรรค์ถือเป็นเกาะกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุด เป็นพื้นที่ที่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เราจะพาทุกท่านไปชมมิติทางโบราณสถานของเกาะดอนสวรรค์ เกาะที่ใหญ่ที่สุดของหนองหาน มีตำนานเรื่องเล่าถึงเมืองโบราณที่ล่มสลาย จากการกินเนื้อพานดอนและการต่อสู้กับกองทัพพญานาค ในมิติทางดาราศาสตร์ เกาะดอนสวรรค์ทำมุมเป็นเส้นตรงเดียวกันกับการตั้งปราสาทของโบราณ คือปราสาทนารายณ์เจงเวง ปราสาทภูเพก การสร้างปราสาทภูเพก ปราสาทนารายณ์เจงเวง และเกาะดอนสวรรค์ ให้อยู่ในเส้นตรงเดียวกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ หากแต่เป็นความตั้งใจของบรรพชนในยุคโบราณ ที่แสดงให้เห็นถึงการมีองค์ความรู้ ความสามารถทางด้านโยธา และทางด้านดาราศาสตร์ชั้นสูง
ถ้าท่านมาที่นี่ในวันวสันตวิสุวัตก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม กับวันศาสตร์วิสุวัตวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน
ครับผม
ท่านจะเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยขึ้นตรงกับกึ่งกลางประตูของปราสาทพอดี แล้วถ้าเกิดท่านยิงภาพยุมมุมกล้องลงไปในน้ำหนองหาน ท่านจะเห็นเกาะดอนสวรรค์ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลเมตรเนี่ยนะในทะเลสาบหนองหานเรืองแสงขึ้นมาเป็นสีแดง
ครับผม
แสดงว่าเกาะดอนสวรรค์ปราสาทนารายณ์เจงเวงซึ่งเป็นปราสาทขอมอีกหลังหนึ่งกับปราสาทภูเพกอยู่ในเส้นตรงเดียวกันเห็นไหมครับว่านี่คือ
ร้อนเด้อ
นัยสำคัญของปราสาทภูเพกซึ่งไม่เหมือนใครเลย
ร้อนเด้อระวัง
โดยการสำรวจของอาจารย์สันสุนที่บุญโยธยาน ประธานชมรมอารยธรรมสกลนคร มีการพบหินศิลาแลงจำนวนสองก้อน ความยาวประมาณหนึ่งเมตร กว้างห้าสิบเซนติเมตร หนักประมาณก้อนละแปดสิบกิโลกรัม ถูกวางไว้ใต้ต้นโพ เป็นที่น่าสังเกตว่าหินในลักษณะนี้ ไม่ปรากฏพบตามหมู่เกาะต่างๆที่อยู่โดยรอบ ลักษณะโดยทั่วไปของเกาะดอนสวรรค์ เป็นเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ มีต้นไม้ใหญ่ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ขนาดเล็ก เช่น กระรอก นกยูง และนกนานาชนิด เกาะดอนสวรรค์ในวันนี้ ยังคงเป็นเกาะกลางน้ำที่ยังคงมีความศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านเชื่อว่า ภายใต้พื้นน้ำแห่งนี้ คือเมืองบาดาลวังนาคี เป็นที่บำเพ็ญเพียรบารมีของปู่สวรรณนาค พญานาคผู้มีเกศสีทอง ผู้คอยปกปักรักษา รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ บนภูน้ำลอดเชิงชุม คือองค์พระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครในปัจจุบันครับ เกาะดอนสวรรค์อยู่ห่างจากคูเมืองโบราณประมาณสี่กิโลเมตร หากนักท่องเที่ยวจะเดินทางไปเที่ยวชมเพื่อศึกษาธรรมชาติ ชมวิถีประมงหนองหาน หรือจะไปกราบไหว้ขอพรจากปู่สุวรรณนาค สามารถเดินทางไปได้ครับ มีเรือไว้บริการนักท่องเที่ยวตลอดทั้งวัน ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เมืองโบราณสกลนคร ยังมีเรื่องราวอีกหมื่นพันเรื่องที่รอให้เราได้ไปค้นหา ลุยผ่านเลน ร่วมเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปพร้อมกันครับ